สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ กลับมาพบกันทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช OKnitithep และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช OKnitithep ครับ คลิปนี้จะขอคุยเรื่องเมะในตำนานเรื่อง AKIRA โอ้ยไม่คิดเลยว่าเราจะได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เรื่องนี้เป็นตำนานที่กล่าวขานกันมานานมาก หนังสร้างขึ้นและฉายที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตอนเด็กพี่โอไม่เคยดูนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดไม่ทันหรืออะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าโตขึ้นมาก็เห็นหนังสือ AKIRA เนี่ยวางซ้อนกันเป็นชั้นๆเล่มโตๆเล่มสีขาว ตัวหนังสือสีแดงคล้ายๆดราก้อนบอลนะครับ ไม่รู้สึกไม่รู้ว่าค่ายไหนพิมพ์แหละแต่ว่าพี่โอเปิดเปิดดูแล้วรู้สึกว่าเรื่องมันโหดเกินไปมันไม่เหมาะกับเราผู้ซึ่งจิตใจบอบบางในขณะนั้นนะครับ ก็อ่านแต่หมัดเพชฌฆาตดาวเหนือ อ่านแต่ดราก้อนบอล ที่โหดที่สุดที่อ่านก็คือโรงเรียนลูกผู้ชาย แต่ ไอ้การ์ตูนพวกนั้นมันก็ค่อนข้างตลกมีชีวิตชีวา แต่เรื่องนี้ซีเรียสอย่างเดียวเลย ก็ดูผ่านๆ แต่แล้วเรื่องนี้ คนสร้างหนังกับ คนทำมังงะคนเขียนมังงะเป็นคนเดียวกันนะครับ อาจารย์คาซึฮิโร่โอโตโมะ เป็น ทั้งผู้กำกับคนเขียนแล้วก็เขียนมังงะด้วย หนังเรื่องนี้ฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่มังงะจบปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คะแนนที่ได้จากเรื่องนี้ได้สูงถึง แปดจุดศูนย์ เต็ม สิบ จากคนโหวตในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี หนึ่งแสนห้าหมื่น คน นั้นเท่ากับว่าถ้าเรามาคิดกันจริงๆนะ ถ้ามีคนโหวต หกเจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย มันจะมีคนโหวตให้ สิบ เต็มถึง สามหมื่น คนเป็นอย่างน้อย พี่โอได้มีโอกาสเข้าไปดูในโรง เมื่อวานนี้คือชีวิตที่เกิดมาโดยตลอดเนี่ย สามสิบเอ็ด ปีตั้งแต่หนังเรื่องนี้ฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บ้านเราฉายปี แปดเก้า หรือ เก้าสิบ นี่แหละ ฮะ ไม่เคย ไม่เคยดูมาก่อน และพี่โอดูหลังจาก My Hero Academia ด้วยซ้ำ ดู My Hero Academia พี่โอให้ แปด เต็ม สิบ เออ เก้า เต็ม สิบ ครับ เพราะว่ามันสนุกมาก ดูเรื่องนี้ โอ้โห เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ เต็มเพราะอะไร เพราะมันเป็นหนังที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วพี่โอไม่รู้สึกเลยว่าหนังเรื่องนี้มีความเก่าแม้แต่น้อย ขนาดดู Star Wars ดู Back to the Future ดู อี ที เพื่อนรัก ดู Jurassic Park พี่โอยังรู้สึกว่ามันเก่าแล้วมันเชย มันถึงขนาดที่หนังอย่าง Star Wars ต้องเอามา สร้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะมาก นะครับ แล้วก็ฉายใหม่ หนังบางเรื่องหลายๆเรื่อง ที่เคยสร้างเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว อย่างอ่าง่ายๆ อย่างอย่างแบทแมนก็ได้ ก็ยังเอากลับมาสร้างใหม่ สไปเดอร์แมนยังสร้าง สาม ครั้งแล้ว แต่ AKIRA ไม่จำเป็นต้องทำใหม่เลย มันสมบูรณ์มาก มีความรู้สึกว่าเรื่องมัน สุดยอดของความทันสมัย ไม่น่าเชื่อว่าคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คนยุค แปดสิบ เนี่ย จะคิดมองเหตุการณ์ล่วงหน้า สามสิบ ปีต่อมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ หนังเรื่องนี้กล่าวถึงปี สองพันสิบเก้า ที่จริงหนังก็น่าจะฉายปี สองพันสิบเก้า แล้วนะ แต่ว่า ปี สองพันสิบเก้า หนังมันแน่น ปีนี้หนังมันน้อย เพราะว่ามันมีโควิด มีเอ่อหนังจากฮอลลีวูดไม่ได้ฉาย ก็ได้โอกาสเอากลับมาฉาย แล้ว มัน มันเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้คนที่ไม่เคยสัมผัสหนังคลาสสิกระดับตำนานเนี่ย ได้ไปดูหนังแบบนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่โอก็ได้ดู Batman Trilogy แต่ว่าอันนั้นเราดูแล้วนะ แล้วก็ดูซ้ำ เราก็ยังรู้สึก ไม่ไม่บางเฉพาะภาคสองภาคสามมันมันไม่เต็มอิ่มเหมือน เหมือนอย่างครั้งที่แล้ว แต่ AKIRA เนี่ยพี่โอยังรู้สึกดีอยู่เลย เริ่มแรกอาจจะดูงงๆนะครับ แต่ว่า พอเริ่มฉากไล่ล่าบนรถบนถนน คือ เสียงประกอบของโรงภาพยนตร์เนี่ย ดนตรีนี่มัน มัน มันระทึกมากอะครับ มันระทึกแล้วก็ระบบเสียงสเตอริโอเซนเซอราวรอบทิศทางกับ ลำโพงคู่หน้าคู่กลางคู่หลังเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดนตรีดีมากคือ แค่ถ้าเราไม่ดูหน้าจอนะ เราหลับตาฟังเราก็มีความรู้สึกว่า มันต้องสนุกอะแน่ๆ แต่ว่าเราเราละสายตาไม่ได้อยู่แล้ว มันช่วยขับ ขับขับอะดรีนาลีนอะไรเราเราก็ไม่ค่อยเก่งคำศัพท์วิทยาศาสตร์นะ เอาเป็นว่าหัวใจเต้นตุบตับตุบตับเลย เรื่องนี้ออกมาในสไตล์ดราม่าไซไฟแอนิเมชันนะครับ ความยาว สองชั่วโมง สี่ นาทีเป็นเรท R เรท R ที่ความโหดร้ายรุนแรงมาก ขอเล่าเรื่องย่อแค่พอสังเขป เรื่องย่อแค่ที่ในบทประชาสัมพันธ์ที่พอที่จะเชื้อเชิญให้ไปได้ดูก็แล้วกันนะครับ ไม่ไม่ spoil ก็คือสังคม ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเรื่องนี้เขียนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ไม่ใช่เขียนก่อนหน้านั้น แล้วก็หนังฉายปี หนึ่งเก้าแปดแปด แต่หนังกล่าวถึงเรื่องอีก สามสิบเอ็ด ปีต่อมา ก็คืออายุของเราในช่วงชีวิตของเราเนี่ย มันก็ผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้ว ก็คือปี สองพันสิบเก้า หนังมองอนาคตมา สามสิบเอ็ด ปี แต่เรามองย้อนไป หนึ่ง ปี หนังเรื่องนี้กล่าวถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นน่ะตอนปี แปดแปด มันเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม และ ทุกอย่างก็พังทลายหมด มันก็จะคล้ายเอ่อ Mad Max Fury Road นะครับที่ สังคมมันเป็นสังคมยุคใหม่ไปแล้ว สังคมยุคใหม่ที่สร้างขึ้นหลังจาก บ้านเมืองกลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วจากสงครามโลก ผู้คนก็ อยู่กันอย่างแร้นแค้นปากกัดตีนถีบทีนี้ก็จะมีสังคมสองชั้นก็คือชั้นผู้ปกครองชั้นนักการเมืองคนรวยก็รวยจัดคนจนก็จนจัด ไม่น่าเชื่อว่า คนสามสิบปีที่แล้วยังมองเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ขาดถึงขนาดนี้ แต่ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นอย่างนั้น <laughs> แต่ว่ามันตรงกับประเทศไทยมากคน คนไทยควรจะดูมากนะครับว่าคนที่อยู่ในชนชั้นล่างเนี่ย ก็ยังปากกัดตีนถีบกันอยู่และไอเด็กตัวเอกของเรื่องนี้สองคนก็เป็นแค่เด็กแว้นป่วนเมืองธรรมดาธรรมดาเด็กแว้นกวนๆทั่วไปเป็นเด็กแว้นเด็กแก๊งก็คือมีคาเนดะกับเทสึโอะนะครับเทสึโอะเนี่ยแรกๆก็เป็นก็เป็นกำพร้าทั้งคู่เทสึโอะก็ค่อนข้างอ่อนแอ คาเนดะก็คอยช่วยเหลือเทสึโอะมาตลอด แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับแก๊งอื่นๆและบังเอิญมี หน่วยงานของรัฐบาลทำการทดลองอะไรบางอย่างจาก ผลพวงของสงครามโลกในอดีต สิ่งทดลองนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดรอดออกมาก็มาขวางทางการทะเลาะวิวาทของ น้อง เทสึโอะกับ แก๊งตัวตลกโจ๊กเกอร์ <laughs> ไม่เกี่ยวกับแบทแมน ในเรื่องเขาเรียกคลาวนะครับ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ และ พลังอำนาจบางอย่างที่อยู่กับ ไอ้สิ่งทดลองเนี้ยมันเข้าตัวน้องเทสึโอะจนในที่สุดหน่วยงานรัฐบาลก็มาจับตัวเทสึโอะไปทดลองต่อเป็นมนุษย์ทดลองต่อ คาเนดะ เนื่องจากความเป็นห่วงความรักเพื่อนก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเทสึโอะให้ได้ เรื่องมันพัฒนาขึ้นไปอีก เอ่อถ้าเราจำลูซี่ได้ เราก็จะเห็นว่า ลูซี่นี่มีความเหมาะสมที่ ที่ที่จะเป็นต้นแบบที่สิ่งทดลองที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับคือว่าพลังอำนาจมันไร้ขีดจำกัดและพลังอำนาจนั้นเขาเรียกว่า AKIRA อากิระเนี่ยภาษาญี่ปุ่น มันแปลว่า เอ่อแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่โอเปิดดิกญี่ปุ่นอังกฤษ แปลว่า intelligence แปลว่าเอ่อ clear แปลว่า bright ก็ถ้าตรงกับภาษาไทยก็สะอาดสว่างสงบ มันก็คือพระเจ้านั่นเองคือพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด จะว่าไปก็คือพลังจักรวาลอากิระคือพลังจักรวาลก็ได้แต่เป็นพลังที่บริสุทธิ์นะครับ แต่อยู่ในรูปลักษณ์ของสิ่งมีชีวิต ที่ ถูกปิดผนึกไว้ ในโครงการลับของรัฐบาล สาเหตุที่ต้องปิดผนึกไว้ นั่นก็เพราะว่า พลังจักรวาลอันรุนแรงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ถ้าปล่อยออกมามันจะเกิดเหตุร้ายหรือเกิดเหตุดีอย่างไรก็ไม่ทราบแต่ความกลัวของคนที่กลัวสิ่งที่ไม่รู้กลัวสิ่งที่ไม่เห็นเนี่ยเรากลัวไว้ก่อนเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่สะท้อนสังคมมากๆแต่ก็เอาพลังอำนาจนี้มาใช้ทดลองกับสิ่งทดลองเด็กๆจับเด็กมาทดลองซึ่งไอ้สิ่งทดลองอันแรกนั่นก็คือเด็กนั่นแหละแล้วก็ เทซุโอะเป็นรายต่อไป แต่เทซุโอะมีความสัมพันธ์กับอากิระเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ได้รับพลังของอากิระอย่าง เต็มเปี่ยมสุดยอดแล้วด้วยความเป็นคนที่เคยถูกกดดันมาตลอด เทซุโอะกลับใช้พลังอำนาจเพื่อทำให้ตัวเองเป็นใหญ่ ทำให้ตัวเองมีอำนาจเหนือคนอื่นจากที่เคย อยู่ใต้คนอื่นแม้แต่ คาเนดะซึ่งเป็นห่วงเทซุโอะเอง เทซุโอะก็ไม่ยอมให้คาเนดะอีกต่อไป เรื่องนี้มันคล้ายๆ คล้ายๆก็คล้ายๆโจ๊กเกอร์เหมือนกันนะ นะครับแล้ว ไอ้สิ่งมีชีวิตอย่างอากิระที่ปรากฏออกมาในรูปรูปลักษณ์ของมนุษย์เนี่ยมันก็คล้ายกับเอ่อ Fifth Element แต่ Fifth Element นั้นเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นผู้ชายหมายความว่าหนังหลายๆเรื่องที่ผ่านมาในอดีตสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอากิระเพียบเลย ก็เล่าแค่นี้ว่า คาเนดะซึ่งเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จะหยุดยั้ง คนที่มีอำนาจระดับพระเจ้าอย่าง เทซุโอะได้อย่างไรอันนี้ต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์แต่พี่โอขอยอมรับว่าเรื่องมัน ยิ่งใหญ่มากครับ ยิ่งใหญ่ขนาดที่ไม่ให้สิบเต็มไม่ได้อะมัน ไม่รู้ว่าจะหักคะแนนที่ตรงไหน เพลงประกอบที่ใส่มาไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกเพลงป๊อปเพลงแจ๊สเพลงฟังก์เพลง ดิสโก้เพลงคันทรีอะไรทั้งหลายแหละก็ มันช่วยขับเรื่องได้เป็นอย่างดียิ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าทำดนตรีเสร็จก่อนแล้วก็พากย์เสียงเสร็จก่อนที่ที่ภาพแอนิเมชันจะปรากฏนะครับ ก็เป็นวิธีการทำงานที่อเมริกาเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้เพราะญี่ปุ่นปกติแล้วจะแอนิเมะก่อนแล้วค่อยมาพากย์เสียงใส่ทีหลัง เป็นความทันสมัยมากพูดถึงเรื่องสะท้อนสังคมว่าจะมี ชนชั้นคือสังคมมันเละเทะมากเลยไม่มีต่างนักการเมืองก็โกงกินในเรื่องนี้เห็นชัดมากนักการเมืองโกงกิน มีการ แย่งชิงอำนาจกันจนในที่สุดทหารตำรวจก็เข้ามายึดอำนาจแล้วก็ตั้งตนเป็นใหญ่หวังว่าจะปกครองบ้านเมืองโดยทำอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ ทุกอย่างอยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่รู้มันจะไปเหมือนกับประเทศไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันโดนเรามากเลยทีเดียว แล้วก็มีฝ่ายต่อต้าน รัฐบาล ก็คือตัว ตัวที่ คาเนดะชอบนี่แหละเป็นผู้หญิงก็ ก็เลยไปร่วมกับเขาแล้วก็แทรกซึมเข้าไปจนไปพบตัวเทสึโอะในที่สุด เรื่องมันซับซ้อนมาก คือพี่โอคิดว่า ต้องรู้เรื่องย่อสักเล็กน้อยรู้จักตัวละครสักเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าไปดูไม่อย่างนั้นแล้วงงตายเลยครับ หน้าตาก็ หน้าตาตัวละครบางทีมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าพอดูไปสักพักเราก็จะแยกออกว่าใครเป็นใครอย่างเด็กทดลองสามคนเนี่ยเราก็แยกออกแล้วว่ามาจากไหนยังไงอย่างคนที่เป็นทหารคนที่เป็นนักการเมืองเราก็แยกออกแล้วคนที่เป็นฝ่ายต่อต้าน ก็แยกออกแล้วนะครับ เรื่องมันโหดร้ายฉากที่ สมควรได้เรท อาร์ แหละเด็กๆเด็กๆเล็กๆจริงๆแล้วเด็กๆเล็กๆไม่ควรดูนะเอาต่ำกว่าสิบสามไม่ควรดูแต่ว่าสิบสาม สิบสี่นี้แยกแยะได้แล้ว ดูดูได้นะครับ มันสะท้อนสังคมแล้วก็ มันก็ให้ข้อคิดเราว่า ชีวิตเรามันไม่มีอะไรเลย แต่ละชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีค่ามันเพียงเพียงอนูเล็กๆในจักรวาลเท่านั้น สิ่งที่มีค่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันก็คือ พระเจ้าผู้สร้างโลกมันก็คืออากิระมันก็คือ พลังจักรวาล แต่ถ้าพลังเนี้ยมันไปอยู่กับใครคือทุกเรื่องนี้บอกว่าทุกคนมีพลังอากิระอยู่ในตัว ไม่อย่างนั้นแล้ว สิ่งสร้างสรรค์ทั้งหลายในโลกนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่าเราจะใช้พลังอากิระได้มากขนาดไหนเราจะปลุกอากิระในตัวเราได้มากน้อยแค่ไหน ก็ ขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองนะครับ พี่โอจะตีความว่ามันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราเองแต่ในหนังเนี้ยมันเป็นการทดลองมันคือมันเป็นบังเอิญยีนเข้ากันหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่ง ถ้าคนดีได้รับพลังอากิระ มากๆโลกเราก็คงจะสงบสุขสันติแต่ถ้าพลังอากิระไปอยู่ในตัวคนชั่วคนเห็นแก่ได้ โลกเราก็คงวุ่นวาย อยากให้ดูมากๆเลย เรื่องนี้ ดีที่สุด ตั้งแต่ต้นปีมาพี่โอยังไม่เคยรีวิวเรื่องไหนให้สิบเต็มเลยนะครับ เรื่องนี้สิบเต็มครับ ถ้าชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่อง ของสะสมเรื่อง สนุกกับภาษาไทยก็สามารถมาเป็นเพื่อนเฟซกันสามารถคุยกันได้หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ก็ได้อย่างสุภาพนะครับ และ แชทคุยกันใน Facebook นิติเทพโอเคก็ได้ หรือจะมาคุยกันแบบสดๆในไลฟ์สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ได้ ตอนนี้อาจจะเหลือครั้งเดียวแล้วนะครับ เปิดเทอม กด Subscribe ไลค์วิวแชร์ ไลค์วิวแชร์นะครับ เอ่อกดกระดิ่งและ ติดตามกันในคลิปอื่นๆด้วยครับ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่หรือยังไม่เจอไลฟ์ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สำหรับคลิปนี้พี่โอก็ คุยเท่านี้ก่อน อยากให้ดู AKIRA จริงๆนะครับ โหดเป็นโหด คือโหดยังไงเราก็ไม่หักคะแนน มันจะมีฉากที่ จะโดนข่มขืนเห็นนมผู้หญิงอย่างเงี้ยจะจะมีฉากอันนี้ต้องขอ spoil spoil นิดเดียว ฉากที่เลือดสาดกระจายฆ่าคนแบบไม่ปราณี อันนี้ ที่บอกเพื่อว่าใครถ้ารับฉากนี้ไม่ได้ก็ข้ามไปไม่ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าดูเถอะมันสนุกจริง หรือถ้า ไม่ไม่เชื่อเรื่อง วิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อเรื่อง คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่โยงกับหลักศาสนาพุทธมากๆเลย เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุผลนะครับ ก็ หรือจะไปโยงกับศาสนาอื่นก็ได้นะ ถ้าเปรียบเทียบ AKIRA คือพระเจ้า ก็ได้กับทุกศาสนาแหละ พี่โอคิดว่า เรื่องนี้ ดีที่สุดของอนิเมะญี่ปุ่น ถึงได้สิบเต็ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร